สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา วัดค่า DO ในน้ำของบ่อปลาของเรานะครับ อากาศร้อนแต่อุณหภูมิในน้ำประมาณ 28-29 องศานะครับ กินอาหารเก่งมากวันนี้ กินไปแล้วประมาณวันนี้กินไป2 กิโลนะครับ กินเยอะๆแล้วตะกอนฟอกมันคือมันหนาแน่นมากนะครับ แล้วก็มันทำให้ออกซิเจนในน้ำมันต่ำลงหรือเปล่านะครับ ผมก็เลยได้ เจ้าตัวนี้มานะครับ เพิ่งได้มาวันนี้ แต่ผมก็ลองเทสดูแล้วครับก็โอเคนะครับค่าก็ตรงอยู่ คือ ตรงนี้บ่อทั้งหมดของผม3บ่อหลักๆเนี่ย ผมใช้ปั๊มลิงโบเวอร์ประมาณ1แรงนะครับเพื่อเติมอากาศนะครับ เดี๋ยวเรามาจุ่มวัดค่าดูกันเลย ลงไปแล้วนะครับ อันนี้น่าจะลึกเกือบถึงก้นบ่อนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิ 32 อุณหภูมิของน้ำนะครับ 32 เซลเซียส 32 องศา นะครับค่า pH อยู่ที่ 7.9 นะครับ เกือบสุดเลยนะครับ คือผมหย่อนลงไป ต้องรอนิ่งๆกันนะครับ เนี่ยครับ ช่วงเย็นอยู่ที่ 7-8 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบ่อนู้นกัน ลงไปแล้วโอ้โหปลา สดชื่นมากครับ นะครับ เห็นอย่างนี้ก็พอมีกำลังใจนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าจะตายหมด ครับผม โอเคครับ นะครับทีมของเรา ลงไปเลย ดูค่า DO ของบ่อนี้ครับ ค่าน้ำ31 องศานะครับอุณหภูมิของน้ำนะครับ ค่า DO ของเราอยู่ที่ประมาณ 9 นะครับ นี่นะครับ ค่าแอมโมเนียเนี่ยผมวัดมาตลอดเลย คืออยู่ที่0นะครับไม่ขึ้น แต่ค่าไนไตรท์เนี่ย ที่ผมวัดเนี่ย 3.0 ผมก็ มาคิดดูแล้วผมก็ดูแล้วก็ถามหลายๆพี่ๆหลายๆคนที่เลี้ยงนะครับ เขาก็บอกว่า ค่าไนไตรท์ขึ้นเนี่ยคือไม่เป็นไรอยู่ได้เลี้ยงได้คือคุมแอมโมเนียกับ pH ให้อยู่ในระดับที่เลี้ยงปลาก็ถือว่าโอเคแล้ว เพราะว่าปลาก็กินอาหารปกติกินเก่งมาก นี่ครับ ออกซิเจนในน้ำ 9.7 นะครับ ครับผม ถือว่าโอเคครับ สวยงามครับผม ขอบคุณครับเนี่ยตัวนี้พอใช้นะครับ ในราคาก็ประมาณ 2,600 บาท ครับผม ถ้ามีความรู้ดีๆก็มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ผมก็มือใหม่ขอความรู้คำแนะนำนะครับขอบคุณครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เผื่อได้ติดตาม นี่ครับปลาทับทิมชุดนี้ที่ผมเลี้ยงนะครับแล้วก็ชุดนั้นก็โตละ ครับผมเดี๋ยวประมาณ สิ้นเดือนนะผมเอาขึ้นมาให้ดูไซส์อีกทีนึงว่าระยะเวลา2 เดือนกว่าเราได้ไซส์ไหนแล้ว โอเคครับผมครับสวัสดีครับ